ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่าน อิหม่ามคอเตบบิลัน คณะกรรมการอิสลาม และสัปบุรุษประจำมัสยิดนูรุสซุนนะห์ มีความยินดีขอเชิญท่านร่วมเป็นเกียรติและดื่มน้ำชาการกุศลในงาน เปิดอาคารมัสยิดนูรุสซุนนะห์เพื่อประชาสัมพันธ์และหารายได้ปลดหนี้มัสยิดนูรุสซุนนะห์มัสยิดหลังที่2ของจังหวัดสิงห์บุรี ในวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2560 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ มัสยิดนูรุสซุนนะห์ 51/3 หมู่ที่ 1 ตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พระท่านอาซิสพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี ประธานในพิธี คุณจำนง หรือแซ่อับดุลลติฟสุขถาวร ประธานจัดงาน ภายในงานพบกับกิจกรรมบนเวทีจากเยาวชนมุสลิม มักตับดารุลตารตีล จังหวัดสิงห์บุรี และพบกับเสวนาพิเศษ เช้าสายบ่ายเย็น เราจะเป็นมุสลิม 24 ชั่วโมง โดยโตตาน ฟิรดาวสัทธายิ่ง และมุฮัมมัดอาลีรามบุตร และอาจารย์ซอดิกิน อับดุลบารี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่